เข้ามาล้อไอ้ต้นไปช่วย
มา อย่า
เขามากับเมียเขาป่ะ
เขา
มากับป้าป่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวผมไปดูให้
ไปเอาขึ้นมาอาจารย์ครับสักเพลงหนึ่ง เดี๋ยวให้นักร้องพิการทางด้านสายตานะครับ คั่นเวลาสักหนึ่งผลงานเพลงแล้วกัน แล้วแต่กำลังศรัทธาแล้วกันนะครับ5 บาท 10 บาทถือว่าส่งค่ารถเขากลับบ้านกันแล้วกันนะฮะ โอ้โหผิวเลย มายัง
ไก่จ้า
อ๋อ
ได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้
ขึ้นมาจงขึ้นมา
แต่คลาย ชายเจ้าน้ำตา เสียงนี้
ช่วยกันแล้วกันนะครับ
คือเสียงคนปวดอุรา
ก้าวขา
จึงร้อง
จับกระไดเขาอ่ะ
ครวญหา ไก่จ้า หลบหน้าไปไหน ไก่จ้า
โอ้
ขอเพียงห่างตาเหลือมอง
หลบมาลูกเดี๋ยวเขาโดนจงมาเลยจงมาเลย
ฉันกลายเป็นคนเศร้าหมอง
ถือว่า
ลำพัง จงลืมความหลังเมื่อวาน เปลี่ยนเหมือน ลบรอยช็อกบนกระดานโปรดจงรักเขา
ใครจะทำบุญได้เลยนะฮะ
ครับ
นานๆลืมฉัน
เชิญนะฮะ
ได้ค่ารถแล้ว
เสียเถิดไก่จ้า
เป็นนักร้องผู้พิการทางสายตานะฮะ ใช่
เขาว่าไก่มีแฟนใหม่
เสียงเหมือนด้วยนะ
คงร่ำรวย
เสียงมันแหบ
กันใหญ่
คล้ายๆพี่เป้าสายันเดี๋ยวขอบคุณครับพี่ครับ
เฮ้ยคุณพี่ขอบคุณมากครับผมใส่มือพี่มันตรงนี้ยัดที่มือเลย
ใส่มือฮะใส่มือเลยฮะใส่
ยัดใส่มือเขาเลยครับยัดใส่ที่มือเลย
รู้ไหม เมื่อยาม
ยัดใส่
ที่
ไก่
มือพี่
มือ
ยิ้มออกมา
ยัดใส่มือเลย
หัวใจฉันแทบบ้า
อ้าว ตังหล่นไอ้ต้นช่วยเขาเก็บหน่อยช่วยเก็บหน่อย
นะ
เดี๋ยว
ไก่จ้า
เดี๋ยว
แม่ ผิดหวัง
มึงไปได้ยัง
โอ้โห
ไว้เพียง
โอ้
ไอ้เหี้ย
ลำพัง
เฮ้ย
จงลืมความ
หลอกคนดูแล้วคุณช้าง
หลังเมื่อ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
วาน
ไอ้เหี้ย
ไหนบอกตาบอดไงชิบหาย
โอ้แล้วเบียดกูล้มเลย
เหี้ย
หลอกเขา
ทำไมอีซูซูสาขานี้ไม่ทะลุเป้าเลย
สงสัยไม่เหมือนนะดู
ตกลงมึงตาบอดจริงไหมเนี่ย
ใครบอดที่ไหนนะ
โอ้โห
โอ้โห
แค่เลยังไม่บอดเลย
ตา
นี่ตีติมพ่อเป็นเนี่ยตาเหล่
ยังมองเห็นความสวยของรถอีซูซุอยู่เลย
เกลียดตามึงจริงเลย
ใส่แว่นจะดูดีกว่า
แต่ว่า
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ
ที่หายมาซะช้าเลย
โอ้โหมาตั้งแต่4 โมง
มากี่โมง
ไปนั่งสุกอยู่ตรงศาลานะ
ไปช่วยหลวงพ่อ
ร้อนเหรอ
โอ้โห
ไปนั่งสุขอยู่ที่นู่นนั่นดีแล้วแหละเขาเรียกว่า
ร้อนเหรอ
อะไรนะ
สุขสุดท้าย
อะไรนะ
ของเดือนนี้
มีสุขสุดท้ายเหรอ
ของมึงไง
ยังอยู่อีกหลายปีนะครับ
นี่ยินดีต้อนรับลูกค้าวันนี้ลูกค้ามานั่งดูกันด้วย
ลูกค้าอีซูซุ
ใช่
อีซูซุปกิจมอเตอร์บ้านโป่ง
บันโป่ง
มีสาขาเดียวปะ
มีหลายที่มีโพธารามก็มี
อ๋อมีโพธารามด้วย
เขาวังก็มี
โอ้ยโพธารามต้องครัวลุงลงเลย
โอ้โห
หมูหันอร่อยมากนะครับ
นี่ไง
โดยพี่เอกลักษณ์ไงผู้จัดการใหญ่
คนไหนครับพี่เอก
พี่เอกลักษณ์
ไหนอะ
หล่อๆถ้าคนไหนหล่อคนนั้นน่ะ
ว่าคนไหน
คนไหนอ่ะ
ลองชี้มาสักคนนะ
ฮะ
ชิบหายที่ยืนอยู่มีผู้ชายอยู่คนเดียวที่ยืนอยู่นะ
มึงดูนิ้วกูดิ
ที่นั่งอยู่บนรถนั่นน่ะเหรอ
เฮ้ย
ใช่ใช่
เฮียมองซะเลย
ที่บ้านเมียใช้มังกรทองนะ
อะไรมังกรทองเก่าแล้ว
อีซูซุมังกรทองไง
เอาเหรอ
ไม่รู้จักเหรอเนี่ย
เก่าแล้วแต่ว่าแข็ง
อ๋อรุ่นมังกรทองเหรอ
ประหยัดน้ำมันมาก
สุดยอด
แข็งรุ่นนี้
100วิ่งได้เกือบ 3-4 วันน่ะ
โอ้โหจริงเหรอ
เรื่องจริง
โอ้โหทำไมมันขนาดนั้นวะ
มันเสียตั้งแต่วันที่2แล้วเข็น
ไม่เสีย
ประหยัดน้ำมัน
ประหยัดน้ำมัน
ยางแบน
อ๋อ
จากพี่จาก
เข็นด้วยปาก
ต่อที่ปากใครท่องให้เร็วท่องให้ไวที่สุดเร็วๆไวๆถ้าท่องได้รับ 7,500 บาทจากอีซูซุนั่นเอง ไอ้นี่ทำใจ
ไอ้นี่ก็บ้าโฆษณาเหลือเกิน
พร้อมนะ
ครับ
ต้องเร็วต้องไวนะ
ครับผม
แล้วรักษาเสียงในเล็กที่นะ
ครับผม อีกสองที่ เดี๋ยวต้องไปผ่าคอแล้วกู
เอามา
อะไร
มาดูมีแมงสาบอยู่ในนี้วะเนี่ย
สัญญาณมันกวนไมค์เขาหลายตัว
เนี่ยเด็ก
เริ่ม
คำไหนวะ
เอาไม้กระแตะ
อ๋อไม่กระแตะแต่ดูรู้แต่
เร็วกว่านี้
แต่ดูรู้แต่
เร็วนี้
แต่
ไว
แต่ไวไป
อะไร
แม่งเอาแต่เยอะเกิน
เอาไหม
ไม่กระแตดูรู้แต่
เร็ว
กวนตอนนี้ไปเหี่ยวน้ำแล้วเชี่ยวไปแบบเหลียวพี่ไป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 ดำ
น้ำหยดลงหินแล้วลิ้นเลยหินเรียขึ้นเลยลงเรียขึ้นเลยรถบ้านอยู่ฝั่งนู้นดึง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยมั่วชิบหายเลย น้ำหยดลงหินแลบลิ้นเลียหินเลียขึ้นเลียลงเลียขึ้นเลียลง ลิ้นติดหินดึงดังบัว
เ
เด็ดดอกจำปีเสียงมวยโป๊ะ
เร็ว
เด็ดดอกจำปีเสียงมวยโป๊ะเด็ดดอกจำปี
อย่ามั่ว เอาเร็วๆไวๆแล้ว
ดังโป๊ะ
จำหมูไปข้าวหมีจำหมีไปข้าวหมูเอาหางหมูไม่ใหญ่หูหมีเอาหางหมีไม่ใหญ่หูหมูหูหมูหูมีเอาซูซีหูหมีหูหมู
โอ้โห ลูกสาวลูกสาวลูกสาว
ลูกสาวใคร
ลูกสาวผม
อ้าวไม่ใช่ลูกพวกเราเหรอ
โอ้ เออว่ะน่าจะใช่จังหวะต่อไปเป็นจังหวะสามช่า ท่องไปด้วยเต้นไปด้วยเดี๋ยวให้ผู้ชมว่าตัดสินใครท่องดีท่องเด่นท่องได้ถูกต้องรับเลย 7,500 บาทนั่นเอง
อันนี้มาบ้านเกมโชว์
เฮ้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  ไม่ต่อที่ปากแล้วเอ้า
ไม้แก่ แม่แต่จูรูพานกล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวน้ำหยดลงหิน ไหลขึ้นไหลลง แลบลิ้น น้ำหยดลงหิน แลบลิ้นเลียหินเลียขึ้นเลียลง ลิ้นติดหิน มันดึงหนังบัว ดอกจำปี อย่าโอยพวกเฮ้ย น้ำหยดลงหินแลบลิ้นเลียหิน ไม้ตัดแต่ รู้แต่ น้ำหยดลงหินแลบลิ้นเลียหิน เลียขึ้นเลียลง เด็ดดอกจำปีเขียว เร็ว
ไวไว ไว
เดี๋ยวดอกจำปี
ไอชิบหาย ก็สนุกสนาน
ครับ
ครับ
ลาเว้ย
เอ้ย
พูดพอมาก
ต้นไหนต้นเอาดีๆ
ดีในวัด
ต้นดีๆลาเป็นคำพ้าคำจาดีๆ
เสสังมังคลายาจามิ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ไม่เอาไม่ต้องไอ้ลูกสาวด้วยลูกสาวลูก ลูกสาวลาแขกกัน
พนมมือ
อะไรนะ
พนมมือ
พนมมือ
โอ้ หลักการเฉย
อิมาสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็น
เดี๋ยวหนูไปท่องกับพ่อหนูสองคนที่บ้านเถอะ มาท่องอะไรให้พวกเราฟังเนี่ย
ไอ้นั่นไม่รู้ล็อกก็ขยันตัดไอ้เหี้ย ขอบคุณ จับหันไปเลยจับเขาหันเนี่ยเขาจะไปเห็นอะไรล่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับรับใส่มือเขา
นวลน้องนั้นดาว
ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากนะฮะ
ใจ จ้า
เฮียยุทธนี่เฮียยุทธส่งเด็กชงเหล้ามาช่วยด้วยนะครับ
ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง จงลืมความหลังเมื่อวาน
ร้องดี
เปรียบเหมือน ลบรอยช้อกบนกระดานโปรดจงบรรเทานานๆลืมฉัน ใจจ้า
ชีวิตน่าสงสารนะครับ คนดูอยู่ทางด้านนี้สวัสดีคนดูกัน ลุงสวัสดีคนดูนะ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับเด็กนักเรียนโรงเรียนนี้แน่นอน โรงเรียนนี้มีอนุบาลถึงม.3 นะ
เขาว่าใครมีแฟนใหม่ คงร่ำรวยกันใหญ่ สุขใจอยู่กับเงินตรา
เสียงแหบ
ใครรู้ไหม เมื่อยามเขายิ้มออกมา หัวใจฉันแทบบ้า นอนนองน้ำตาอยู่นะ ใจจ้า แม้ว่าฉันต้องผิดหวัง ฉันไว้เพียงลำพัง
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวชิบหายเดี๋ยว โอ้โหชิบหายตังหล่นมึงยิ่งฟ้าเลย มึงตาบอดจริงปะเนี่ย โอ้โห บอดจริงนี่หว่า เฮ้ย
อาตมาบวชอยู่วัดกระทุ่มลมนี่แหละโยม ตอนเช้าก็
ตาเป็นอะไรเนี่ย โอ้ บอดตาใสบอดตาใส
มึงก็ไม่น่าถาม
มึงบอกกับท่าน โชว์ให้ดีๆนะ เป็นเพลงเก่าๆของอาจารย์รุ่งเพชรแหลมสิงห์
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
เอาไม่มีใครทำเสียงกบ
เจ้าเสียงอะไร
เสียงกบ
คุณบอยซัง มาทำเสียงกบให้เขาหน่อย
ฝนตกต้องมีกบออกมา
ทำเสียงกบได้ไหม
เฮ้ย
นั่นแนวลูกทุ่งด้วยกันนั่นแหละ
เคยอยู่สิริพร
มึงสุรพลกูลูกเพชรอ่ะ
เฮ้ย เข้าเดือน เอาก็ตก เอา ตก เอา เอา เดี๋ยว เอาแค่ตัวเดียวไม่ต้องเอามาทั้งฝูง
อะไรอ่ะ
ก็เอาไปออกเดียว
มึงจะไปแกล้งเขาทำไมเนี่ยพี่เอากี่ตัว
เอาตัวเดียว
ถ้าตัวเดียวต้องใช้ซาวทำเดี๋ยวผมทำให้ทำได้พี่อยู่ตรงนี้เลย
ได้
เอาเบาๆหรือเอาแรง
เอาแรงๆไปเลย เขาจะได้ยินกันชัดๆเสียงกบ
โอเคเดี๋ยวผมทำให้ ได้เอาอุปกรณ์มา ดนตรีมา
โอ้ย
อะไรอ่ะ
ผมเตะยอดหน้าเลย
อะไรเมื่อกี้ปลิวผ่านหัวกูไปเมื่อกี้
โอ้โหแม่งไอ้เหี้ยนี่เอามาทั้งนาเลย เล่นแต่ทั้งแนวอยู่นั่นเนี่ย
ส่งเลย เขาจะได้ร้อง
เชี่ยว อย่าโอ้โห
ปวดหัวหมดแล้ว
แตกแล้ว
ฮะ
แตกแล้ว
ขันแตกแล้ว
หัวกูเนี่ย
แล้วไปรองเท้าหายไปไหนนะ